มิวนิษฐาเผยภาพครอบครัว น้องมารินยิ้มเก่งไม่แพ้พ่อแม่ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวสวยที่ทั้งเก่งมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับมิวนิษฐาจิระยั่งยืน ที่มีผลงานมากมายในวงการบันเทิง ที่ตอนนี้ได้แต่งงานมีครอบครัวที่น่ารักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีคุณสามีสุดหล่ออย่างไฮโซหนุ่มเซนต์ธราพุทธคู่หาเปรมกิจบอกเลยค่ะว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก เพราะว่ามีลูกสาวเข้ามาเติมเต็มล่าสุดคุณแม่มิวนิษฐาได้โพสต์ภาพลูกสาวและรูปตัวเอง ที่กำลังอุ้มน้องมาริน มาแจกความสดใสให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับได้ชื่นชม และแจกรอยยิ้มสดใสให้กับแฟนคลับไปเลยจ้า น้องน่ารักและร่าเริงมาก เรียกได้ว่าเป็นซุปตาฟันน้ำนมไปแล้ว หลังจากที่โพสต์ภาพนี้ออกไป ชาวเน็ตต่างก็เข้ามากดไลค์กดหัวใจให้กับน้องมารินกันเพียบเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของพี่ป้าน้าอาไปแล้วล่ะค่ะ